เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft Series
มัดหมมัด
กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำการปราบ
เดดาเม
ฮะปราบ Enderman นะครับเราก็จะหา Ender Pearl นะครับ เพื่อจะไปทำการหา Stronghold ใช่แล้ว โอเคหลังจาก อี พี ที่แล้วที่เราเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไปนะครับเราก็อย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับมันนะเราก็ไปดูมาแค่นั้นแหละไว้ก่อนนะแต่ที่รู้วันนี้เราก็จะทำการฆ่า Enderman กันนะครับผมแต่ก่อนจะฆ่า Enderman เราต้องทำการหา Stronghold ไปด้วย แล้วก็ฆ่า Enderman ไปด้วยเพื่อทำการควบคู่กันใช่แล้ว combo ไปเลยล่ะ combo ไปเลย ปาไปครับ นำไปทางนี้แล้วก็แปลงร่างเป็นค้างคาวเพื่อสะดวกสบายในการหา ผมว่าน่าจะตรงไปทางนี้ยาวคุณผู้ชมเชื่อผมอ่ะนี่ผมมี Ender Pearl อยู่สองอันนี่ว่าเดี๋ยวพอตอนกลางคืนปุ๊บนะครับเราก็ทำการแปลงร่างเป็น Enderman แล้วก็ไปหา Ender Pearl กันนะผมเราจำหมู่บ้านได้ไหมจำได้ผมน่าจะจำได้แหละก็น่าจะจำได้ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่รู้ครับมาถึงเกาะนี้แล้วส่วนบอสตาเดียวผมก็ยังจะไม่ไปปราบนะครับเราต้องปราบ Ender Dragon ให้ได้ก่อนเราค่อยปราบบอสตาเดียว โอเคตรงไปเรื่อยๆเลย เอาแตกชิบหายแหละเราต้องรีบปราบ Enderman ตอนกลางคืนนี้แล้วนะครับถ้าเกิดเราเจอที่ไหนเราก็ฆ่าที่นั่นนะครับ เราจะตรงทางนี้ไปยาวๆเลยนะเพราะว่า Eye of Ender ของเราเหลืออยู่แค่สามอันก็ตรงไปเรื่อยๆครับเอ้ยเจอหมู่บ้านว่ะเจอหมู่บ้านอีกแล้วครับคุณผู้ชมปึ๊บข้างในมีอะไรบ้างโอ้ย obsidian ยอดมีหมวกด้วยครับยอดเลย ขออาหารหน่อยละกัน โอเค นี่ร้อยครับโอเคไปไปยาวๆครับเราไปทางนี้เรามองข้างล่างเลยนะครับเผื่อเจอปราสาทใต้น้ำใช่ครับเราจะได้มาทำฟาร์ม guardian กันนะครับผมนี่อะไรอ่ะนี่มันก็ที่เกาะไซคอบเรานี่ว่าเอ้ยปราสาทใต้น้ำอันนี้ไม่ใช่ไซคอบอันเดิมครับเฮ้ยเจอปราสาทใต้น้ำครับคุณผู้ชมปราสาทใต้น้ำเราแปลงเป็นปลาหมึกมันจะทำอะไรเราไหมปึ๊บรวดดูครับเอว่ายเข้าไปครับ อุ้ยโดนการขุด slow โอ้โหขุด slow นมก็ไม่มีเราออกก่อนนะครับเรายังไม่พร้อมที่จะมาสำรวจออกไปปึ๊บตรงนู้นมีอะไรอ่ะเอ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย stronghold ใต้น้ำเฮ้ยเราเจอง่ายเกินไปไหมเฮ้ยอยู่ใกล้กันเลยเฮ้ยนี่ก็นี่ก็นี่นี่ stronghold เฮ้ยสุดยอดเจอสามที่ในอันเดียวครับผม อี พี นี้เฮ้ยมันก็ไวเกินพิกัดนี้พิกัดอะไรเนี่ยเจ็ดสามเจ็ดกับเจ็ดสี่แล้วก็หนึ่งสามสี่สามเฮ้ยดวงเราทำด้วยอะไรวะทำไมเราถึงเห็นอันนี้ stronghold Cyclops แล้วก็ guardian โอ้โหเราทำแค่สามอย่างนี้เราก็จบ quest กันได้เลยนะครับเนี่ย stronghold ใต้น้ำผมไม่เคยเห็นอะนี่ประหลาดใจสุดยอดเฮ้ยมันมีให้เราแล้วอันนึงใช่ไหมเราก็ต้องหาอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดครับหาอีกสิบเอ็ดอันนะตรงนี้ก็มีไซคอบว่ะอะไรเราจะดวงดีปานนี้วะเข้าเกาะกันนะครับเรานี่แบบดวงเราโคตรดีทำบุญมาด้วยอะไรวะเนี่ยเราสามารถจบจบแบบเกมได้เลยเนี่ยถ้าเกิดเราปราบสามอย่างในที่นี้ครบอะเราแบบจบซีรีส์นี้ได้เลยตอนแรกนึกว่าจะหา stronghold เราต้องขุดเราไปลึกๆนะครับแต่สุดท้ายมันอยู่อยู่แบบกลางน้ำเลยอะไอเอฟเฟกต์ช้อนนี่ทำยังไงให้มันหายอะนี่มีซอมบี้ ฆ่าครับฆ่าโอเค ฆ่า ฆ่าโอเคสวยครับเราจะทำอะไรก่อนดีครับผมสำรวจสองอย่างเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านไปเช็คดูนี่ก่อนนะครับเฮ้ยมันต้องมีห้องสมุดดิถ้ามี stronghold ข้างล่างเหรอข้างล่างใช่ปะเป็น stronghold แบบเปล่าๆเลยเหรอครับเกินมันต้องมีแบบห้องสมุดด้วยเราดูข้างล่างนะครับเผื่อมีนี่แหละมีแบบ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะห้องสมุดให้พวกเราหาคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมรู้นะก็บอกผมหน่อยนะว่ามันเป็นอะไรทำไมมันถึงเกิดใกล้กันขนาดนี้มันบั๊กหรือว่าอะไรเราลงไปดูไซคอปก่อนไหมครับเผื่อมันไม่ซ้ำกันไปดูไปดูไปดูไซคอปไซคอปเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเราก็ปราบไซคอปได้เลยนะครับเนี่ยเฮ้ตีไปเรื่อยๆ โอเคตีครับเราเอ้ยถ้าเกิดเราฆ่าได้เราก็ได้ร่างอะดิ บินบินบินเฮ้ยเราบินได้เราก็ปรับไซคอปได้ง่ายๆดิ อ๋อเซลฟี่หน่อยเซลฟี่ปุ๊บโอเคโอเคโอ้ยตีคนแรงเลย เฮ้ยไซคอปเราปล่อยไว้ปราบ อี พี ต่อไปไหม อุ้ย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 ก็เกินก็เกินทางขึ้นอยู่ที่ใดปื๊ดเดี๋ยวไว้รอบหน้าเราอยากฆ่า guardian นะผมอยากว่ายน้ำอ่ะ โอเค ไปไหนไปไหน ปึ๊บ ลงมาโอเคแปลงร่างเป็น guardian ได้ สวย เอาละครับแปลงร่างเป็น guardian โอ้ ยังเหนื่อยเราต้องไปเอาแบบพวกนมอะไรพวกนี้มาด้วยนะถ้าเกิดเราจะบุกอ่ะ ตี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 เอ้ยหนีเก่งนะครับล่างเถอะครับเรากลายเป็นตัวนี้ปื๊ดโอเคครับทีนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ถ้าเกิดผมมาเคลียร์เฟสได้ผมก็จะจบที่นี่เลยนะไม่ใช่เคลียร์เฟสดิผมมาเคลียร์แบบ Ender Dragon นี่ Ender Dragon อันนี้วิหารอันนี้ไซคอปสามที่ในที่เดียวนะครับ all in one นะครับผมก็ชิวๆนะครับแล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมว่าผมต้องต้องผมต้องทำไว้นี่ละ Nether Link อะ Nether Link ไว้แถวนี้นะเพื่อมานะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับขอบคุณครับ I am Batman
ตัวผมแม่งก็ไม่ค่อยดีตัวคุณก็แม่งโคตรดูไม่ดีคำพูดของกูแม่งมือไม่มีของกูแม่งโคตรจะมีราคาเลยกูจะไม่ได้ทำคุณก็ไม่สวยนะคุณก็สวยแต่คงจะไม่รวยละ
เอ้ย
Ending on the track.
เอ้ยกูกูเอนนิ่งเอ I don't wanna be กูกูเอนนิ่งเอ I แม่งโคตรจะดีกูกูเอนนิ่งเอ I don't wanna be กูกูเอนนิ่งเอ I แม่งโคตรจะดี